อะไรก็ มาดึงไปไม่ได้อะถ้ามันมั่นคงนะใจดวงนี้ ไม่มีสิ่งใดที่มาสั่นคลอนหัวใจที่มั่นคงได้ นักบวชเราควรควรทำใจให้เป็นอย่างนั้น แม้แต่ความตายนี้ ก็จะไม่สามารถพราก ความเป็นนักบวชจากเราไปได้ทำไม่ได้ พูดง่ายๆคือเราจะตาย ในผ้าเหลืองเท่านั้น จะไม่มีเหตุผลใดๆว่าต้องสึก ออกไปรักษาตัวไม่ เพราะเราไม่ได้มาเพื่อหวังจะมีชีวิตอยู่ จนแก่จนเฒ่า แต่เรามาเพื่อฝึกตายก่อนตายนะหากตายลงตอนนี้ เราก็มั่นใจได้ว่าในสิ่งที่เราประพฤติปฏิบัติมานี้เราไม่มีทางตกไปสู่โลกที่ชั่วได้นี่เห็นไหม เรียกว่าผู้เข้าถึงกรรมผู้ใดเข้าถึงกรรม นะคือศีลนั่นแหละ มีศีลเป็นสมบัติของใจนั่นเรียกว่ากรรมกรรมดีต่อให้ตายตอนนี้ก็มั่นใจได้ว่า เราจะไม่มีทางตกไปสู่โลกที่ชั่ว นะเพราะสิ่งที่พระพุทธองค์ได้สอนเราก็ได้ประพฤติแล้ว ได้ดำเนินตามแล้ว มั่นใจได้เลยเห็นไหม แต่ถ้าเราทำไม่ดีล่ะมันกลัว ไม่มีทางมั่นใจได้หรอกเพราะสมบัติไม่มีสมบัติของใจไม่มีจะเอาอะไรมามั่นใจมาอาจหาญอะไรเรียกว่าไม่มีความอาจหาญในคุณงามความดีหรือในศีล